ทำมาหากินมาทั้งหมดสุดท้ายก็เอาไปใช้หนี้รัฐบาลก็เหมือนกันเก็บภาษีมาได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาไปใช้หนี้
ทุกท่านไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้เงินคืน
นายกพูดนะว่าจะใช้คืนให้หมดภายในสี่ปีดังนั้นปีแรกเนี่ยมาละแสนกว่าล้านดอกเบี้ยอีก หนึ่งหมื่น กว่าล้านนะคะอันนี้เนี่ยมาแน่นอนนะคะแต่การใช้คืนหนี้เนี่ยมันสูงมากนะคะทั้งเงินต้นเดิมเงินต้นใหม่ดอกเบี้ยเดิมดอกเบี้ยใหม่รวมกันเนี่ย ห้าแสนสามหมื่น กว่าล้านณวันนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าภาษีที่รัฐบาลเก็บมาได้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายมาเป็นเงินที่จะต้องใช้หนี้นะคะ
รัฐบาลจะมีแผนจัดสรร เงินงบประมาณมาเพื่อ จ่ายคืนเงินส่วนที่เป็นเงินกู้ตลอดระยะเวลาสี่ปี
อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนแน่ๆไม่รู้ว่าโครงการอะไรที่จะต้องหายไปเพราะว่าภาระหนี้มันล้นคอหอยแบบนี้ค่ะ ค่ะคำว่าเห็นด้วยมันก็มีหลายหลายระดับนะคะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยโครงการ Digital Wallet ก็ถูกเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดมาไกลมากนะคะจากที่จะใช้เงินในงบประมาณนะคะก็กลายมาเป็นการออกพรบกู้เงินนะคะจากที่เคยให้ถ้วนหน้าก็มีการจำกัด คนที่มีรายได้สูงนะคะดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเมื่อวันนั้นเห็นด้วยกับแบบนั้นแล้ววันนี้จะเห็นด้วยแบบนี้เนี่ยอันนี้มันก็เป็นการตีความที่เกินเลยนะคะถามที่ดิฉันถามเนี่ยมันสั้นง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะว่าในเมื่อการออกพรบเงินกู้ห้าแสนล้านในครั้งนี้มันมีท่าก็จะผิดกฎหมายของมาตราห้าสิบสามของพรบวินัยการเงินการคลังที่ออกโดยในของมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบของรัฐธรรมนูญของแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย ทางเพื่อไทยทางรัฐบาลทำไมถึงคิดจะเดินหน้าทำต่อมีเหตุผลอะไรทุกวันนี้ยังไม่ได้รับเหตุผลใดๆกลับคืนมานะคะเอ่อแล้วก็วันนี้มีไปจนถึงว่าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนเสนอให้ออกพรบเงินกู้ด้วยอันนี้เนี่ยยิ่งต้องดูคณะกรรมการ รายงานของคณะกรรมการชุดใหญ่เลยดูมติกันด้วยค่ะว่าลงคะแนนเสียงกันอย่างไรถึงให้ออกพรบเงินกู้นะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะเสนอแนวนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาทุกๆครั้งเนี่ยก็ออกมาคัดค้านมาโดยตลอดค่ะจริงๆนักร้องเนี่ยไม่ควรจะต้องมาเข้ามามีส่วนร่วมกับการกระบวนการกำหนดนโยบายของทางฝั่งรัฐบาลเลยถ้ารัฐบาลเนี่ยมีความละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนในการที่จะ ดำเนินนโยบายนะคะแล้วก็พอมันไปสบช่องตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องดีเลย์ไปขนาดไหนถ้าเกิดอยู่ดีๆศาลรัฐธรรมนูญก็เกิดเกิดรับฟ้องขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้มันก็กลายเป็นกลายเป็นกับดักที่ที่ถูกวางไว้โดยโดยที่ช่วยอดคิดไม่ได้ว่าโดยทางฝั่งรัฐบาลเองหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่น่าจะเกินกำลังที่จะคิดได้เลยดิฉันคิดว่าข้าราชการกระทรวงการคลังทั้งกระทรวงไม่มีใครที่ไม่เข้าใจตัวพรบวินัยการเงินการคลังมาตราห้าสิบ สิบสาม เลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ในคณะกรรมการชุดใหญ่ ชุดเล็กก็มีตัวแทนของคณะกรรมการกฤษฎีกาเข้าไปเช่นเดียวกัน จะไม่มีใครเลยสักคนเลยเหรอที่ท้วงติงรัฐบาลในเรื่องนี้ว่ากำลังทำผิดกฎหมายอยู่ นะคะ ถ้าคุณปล่อยให้รัฐบาลทำโดยที่ไม่ได้มีการท้วงติงเนี่ยดิฉันคิดว่าพวกคุณเองก็มีความผิดนะคะข้าราชการประจำ ถ้าสุดท้ายแล้วร่างพรบฉบับนี้ผ่านสภาไปได้ทั้งสามวาระ แล้วก็ได้ดำเนินโครงการนี้จริงนะคะ สเต็ปต่อไปมันก็เป็นปัญหาในเรื่องที่จะต้องไปพิจารณาเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนี่แหละค่ะ เพราะว่าพอหมดอันนี้หมดหมด ตัวร่างพรบ ห้าแสนล้านนี้ เดี๋ยวก็จะมีตัวร่างพรบงบหกเจ็ดและงบหกแปดก็จะเข้าต่อเนื่องกันทันทีในเดือนพฤษภาคมด้วยเช่นเดียวกัน ในใน ในงบหกแปดเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเราจะต้องเสียเงินไปจ่ายเงินต้นสำหรับพรบเงินกู้ห้าแสนล้านเนี่ยไปแล้วนะ นายกพูดนะว่าจะใช้คืนให้หมดภายในสี่ปี ดังนั้นปีแรกเนี่ยมาละแสนกว่าล้าน ดอกเบี้ยอีก หนึ่งหมื่น กว่าล้านนะคะ อันนี้เนี่ยมาแน่นอนนะคะ ในงบหกแปด ซึ่งจะทำให้แต่การใช้คืนหนี้เนี่ยมันสูงมากนะคะ ทั้งเงินต้นเดิม เงินต้นใหม่ ดอกเบี้ยเดิม ดอกเบี้ยใหม่รวมกันเนี่ย ห้าแสนสามหมื่น กว่าล้าน ณ วันนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าภาษีที่รัฐบาลเก็บมาได้เนี่ย ทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายมาเป็น เงินที่จะต้องใช้หนี้นะคะ ทำให้งบของปี หกแปด เนี่ยคงจะจัดกันอย่างยากลำบาก เพราะว่า รายได้ใหม่ที่คิดว่าจะเก็บภาษีได้จากโครงการ Digital Wallet ก็อาจจะยังไม่เข้ายังเข้าไม่ทัน ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ที่จะต้องมาดูในเนื้อในของงบประมาณอีกทีหนึ่งว่าจะต้องจัดสรรกันใหม่ยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนแน่ๆ ไม่รู้ว่าโครงการอะไรที่จะต้องหายไป เพราะว่าภาระหนี้มันล้นคอหอยแบบนี้ค่ะ ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายนะคะ การกู้เงินในระดับนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ามันมีปัญหาแน่ๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า แน่นอนว่าหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยยังไม่ถึงกรอบที่พลเอกประยุทธ์เคยขยายไว้ไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถูกไหมอันนั้นก็รอด เพราะว่ามันมีการขยายไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ที่จะไม่รอดแน่ๆก็คือตัว ภาระดอกเบี้ยต่อต่องบประมาณนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังนะคะว่าต้องคุมไว้ไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสถาบันจัดอันดับเครดิตเรตติ้งเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดว่าจะปรับเครดิตขึ้นหรือเครดิตลง ถ้ามันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าภาระหนี้มันเริ่มเอ่อล้นคอละ อันนี้ก็ต้องมีการทบทวนว่าเครดิตเรตติ้งจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพอเรามีเงินกู้ ห้าแสนล้านตรงนี้ขึ้นมาปึ้งนะคะ งบปี หกแปด ปีแรกก็มาเลยนะคะ งบประมาณที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมกันทั้งหนี้เก่าหนี้ใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจและคิดว่าเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีก็จะมีไปโรดโชว์สิงคโปร์ต่อจากที่จะไปเอเปกด้วยเนาะ เอ่อ ก็เนี่ยค่ะก็เตรียมคำตอบไว้กับทางสถาบันจัดอันดับเครดิตเรตติ้งที่จะต้องเข้ามาถามคำถามในเรื่องนี้แล้วกันว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ภาระหนี้อย่างเนี้ยมันก็แสดงถึงความสถานะทางการคลังที่มันอ่อนแอลงไปเรื่อยๆแล้วก็พอต้องจะเหมือนกับหนี้ที่เราหนี้ที่ประชาชนมีอ่ะถ้าดอกมันสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าเงินต้นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเหลือเงินไปจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นน้อยลงเรื่อยๆทำมาหากินมาทั้งหมดสุดท้ายก็เอาไปใช้หนี้รัฐบาลก็เหมือนกันเก็บภาษีมาได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาไปใช้หนี้มันก็ไม่ได้เอาไปทำโครงการอื่นๆที่คุณคิดว่ามันมีประโยชน์อยู่ดีนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ที่เราต้องติดตามต่อถ้าสุดท้ายแล้วตัวพรบนี้เนี่ยมันผ่านสภาแล้วบังคับใช้ได้จริงโครงการ Digital Wallet เกิดขึ้นจริงค่ะ การ พยายามที่จะรักษาคำพูดเนาะเพราะว่าเอาเข้าจริงอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งเหมือนกันหลังจากที่ ได้ ไม่ได้รักษาคำพูดมาแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่เข้าร่วมรัฐบาล ฟอร์มรัฐบาลใหม่นะคะอันนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งจำเป็นที่จะต้องฟื้นความศรัทธาความเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนที่ ทำทำตามที่พูดไว้ได้ทำตามที่หาเสียงไว้ได้อันนี้มันก็เลยเป็นบททดสอบที่สำคัญซึ่งก็อาจจะแพ้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยเป็นปัญหาหนักใจเพราะว่าตอนคิดโครงการเนี่ยก็คิดมาไม่ถี่ถ้วนเพราะว่าตอนคิดยังบอกว่าจะใช้เงินจากงบประมาณอยู่เลยนะคะซึ่งดิฉันก็เห็นนะแต่ตอนนั้นแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้เนาะแล้วพอมันหลังพิงฝาแล้วเนี่ยมันไม่มีทางออกแล้วก็เลย ก็เลยไปเลือกทางที่มันผิดกฎหมายเนี่ยดิฉันก็คิดไม่ออก ทางอื่นเลยว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่อยู่ดีคุณไปเลือกทางที่ผิดกฎหมายนอกจากหาทางลงอะค่ะ